มาชมกันต่อครับกับบรรยากาศการเปิดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ห้าก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับบรรดานักธุรกิจนักบริหารองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับที่ได้มาร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design เชื่อมโยงสู่ธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Thailand Tourism for All นะครับ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย
โดยรวมที่เราเห็นที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะมูลนิธิก็ได้รณรงค์เรื่องนี้ได้ให้ทุกคนในภาคส่วนได้ให้หน่วยงานองค์กรที่จะเห็นความสำคัญของมนุษย์ล้อ ผู้สูงอายุให้มีโอกาสฮะเห็นเครื่องบินก็จะก็ต้องขึ้นไปได้นะเห็นรถไฟฟ้าก็ต้องขึ้นไปได้นะฮะมีที่ท่องเที่ยวก็ต้องไปได้นะฮะนะครับก็คงจะทำให้คุณภาพชีวิตของ บุคคลเหล่านี้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะประกอบกับ ในมาตราสามสิบห้าจะต้องมีการจ้างงานด้วยนะฮะ นะครับก็ถือว่ามี คุณค่าและมีคุณภาพชีวิตนะครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ โตโยต้า เองนี่ก็ มีนโยบายสนับสนุนเรื่องของ Friendly Design Expo เต็มที่นะครับ เรามาร่วมออกงานทุกปี แล้วขณะเดียวกันเราก็เตรียมบริการในเรื่องของตัวรถยนต์อุปกรณ์เนี่ยเพื่อให้มนุษย์ล้อหรือว่าผู้สูงอายุได้มีโอกาสใช้งานอย่างสะดวกและปลอดภัย นอกจากนั้นเนี่ยในขณะนี้ โตโยต้า เองก็คิดที่จะเปลี่ยน จาก Car Company เป็น Mobility Company เพื่อให้บริการกับทุกเพศทุกวัยและการเดินทางที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกองค์กรมาณโอกาสนี้อีกครั้งนะครับที่มาร่วมขับเคลื่อนส่งเสริมมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Friendly Design Expo ด้วยกันอีกครั้งในครั้งนี้นะครับ และแน่นอนครับ งานเราทุกปีที่ผ่านมาก็จะมีธรรมเนียมประเพณีก่อนการเปิดงาน ก็คือการสั่นกระดิ่งณหน้าซุ้มประตู ซึ่งเปรียบเสมือนประตูเมืองในสมัยโบราณ ย้อนยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันเลยแหละครับ ดังนั้นในการเปิดงานเปิดฮอการจัดแสดงมหกรรมอารยสถาปัตย์ตลอดงานทั้ง สี่ วันเนี่ย เราก็จะมีพิธีสั่นกระดิ่งหน้าซุ้มประตูเข้างาน เพื่อจะบอกกล่าวปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน เรื่องสภาพแวดล้อมพิการ ให้กับผู้ที่มีอำนาจหน้าที่นำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อสังคมแห่งสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมกันครับ
สำหรับฉะเชิงเทรานะครับ ผมก็ได้ นำปัญหาความต้องการของมนุษย์ล้อของฉะเชิงเทราแล้ว แล้วก็พี่กฤษณะก็ได้ไปเยี่ยมเยียนที่ฉะเชิงเทรา ก็รับปากแล้วครับ วัดโสธรซึ่งเป็นวัดอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีญาติโยมและก็นักท่องเที่ยวไปเที่ยวมากมาย จะต้องเป็น Universal Design แห่งแรกในประเทศไทยครับ รับปากครับ แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว อีกหลายแห่งก็จะเป็น Universal Design ทุกแห่งครับ รับปากครับ ครับเชิญท่านผู้ว่าขอนแก่นครับ
ครับกราบเรียนท่านที่เคารพทุกท่านครับท่านผู้ชมรายการที่รักครับวันนี้ดีใจครับที่ได้มาร่วมกับภาคเอกชนและก็พี่น้องผู้ที่จะช่วยปรับปรุง ทางภูมิประเทศต่างๆนะครับให้เป็นภูมิอารยสถาปัตย์ทุกคนที่จังหวัดขอนแก่นทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนนะครับจะร่วมกันในการมุ่งปรับปรุงให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์อย่างเต็มรูปแบบก็อยากจะขอเรียนเชิญท่าน ไปดูนะครับว่าที่จังหวัดขอนแก่นนั้นมีความพร้อมในการต้อนรับท่านที่เคารพทุกท่านเช่นกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย